สวัสดีครับ วันนี้ลุงก้อย มาแนะนำวิธีแก้ปีกงอแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ วิธีนี้ลุงก้อยเคยแนะนำไปทีนึงแล้วนะครับ เราสามารถใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าได้นะครับ หรือพาไปลวกน้ำร้อนก็ได้นะครับ การลวกน้ำร้อนเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะ ปีกอะไรจะไม่ค่อยหดเท่าไหร่ แต่ก็ ต้องลวกพอประมาณนะครับ แต่วิธีที่ง่ายสุดคือวิธีนี้ครับ ไฟเช็คหนึ่งอันนะครับ ดูนะครับ นี่งออยู่นี้นะครับ ลนเลยครับ ลนบางๆนะครับ ลนบางๆ ปีกมันจะอ่อน นะครับ ลนเรื่อยๆนะครับ อย่าอย่าไปอย่าไปจนใกล้ไฟนะครับ เดี๋ยวปีกมันจะ เดี๋ยวปีกมันจะเสียทรงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงแล้วครับ เห็นไหมครับ ปีกตรงแล้วนะครับ ปีกจะคืนรูปแล้วนะครับ นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่ ยิงทะลุเป้า หรือว่ายิงกินเป้าเนี่ยครับ ยิงลูกศรทะลุ แต่ก็ยังพอใช้งานได้ครับ เราก็ลนนะครับ ลนด้วยไฟเช็ค ลนเบาๆนะครับ ไม่ใช่ไปเอาไฟเช็คไปจี้นะครับ เขาเรียกว่าลนนะครับ ใช้แค่ความร้อนของมันนะครับ ปีกไหนเป็นก็ลนครับ เห็นไหมครับ ปีกก็จะกลับมา คืนสภาพเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนปีกใหม่นะครับ นี่งอเห็นไหมครับ ชัดเจน ลนไปครับ วิธีง่ายๆแบบนี้ลุงก้อยใช้บ่อยนะครับ เปิดไฟให้แรงสักหน่อย ลนช้าๆ เห็นไหมครับ ปีกมันก็จะคืนรูปครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนปีกครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องลุงก้อยบ้างนะครับ สวัสดีครับ